เรามาเก็บสวนกันเถอะ ใช่ใช่ สวัสดีค่ะ ขอตั๋วค่ะ ไม่มีตั๋วนะคะที่นี่ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ จ่ายเงินก็ได้ค่ะ ว้าว ขยะเต็ม <laughs> ใช่ค่ะ ที่นี่ก็กรุณาระวังนะคะ มีเด็กใช่ไหมคะ ก็ระวังพวกเหล็กอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นขยะนะคะ สามารถไปเก็บได้เลย ก็มีครัมเป็ตด้วยนะคะ น่ารักมากๆ แต่ละตัวนี่น่ารักมากๆเลยค่ะ ฉันเป็นคนเอามาซ่อนเองค่ะ เป็นให้หานะคะ อย่างเช่นใครชอบเกม Hide and Seek ค่ะ ก็สามารถไปเล่นได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมีรถด้วยค่ะ รถของครัมเป็ต ทางนี้ก็จะมีร้านพิซซ่าค่ะ ของครัมเป็ต เย้ ครัมเป็ตน้อยน่ารัก นี่ค่ะ โหย อะไรเนี่ย สวยชะมัดเลย เนี่ยมีสวนแบบให้เก็บเกี่ยวเต็มเลย ตัวนี้น่ารักอะ มาต่อกันเลยค่ะ ด้านบน มีเจ้าครัมเป็ตน้อยด้วยนะคะ น่ารักจริง อุ๊ย ครัมเป็ตสตรอเบอรี่ กินได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะคะ เราก็สามารถไปเอาครัมเป็ตได้เยอะจากที่นี่เลย ว้าว ครัมเป็ต robot สุดสวย น่ารักจริงๆค่ะ มียานของมันด้วยนะคะ ทางนี้ นี่เห็นไหมคะ เป็นยานอวกาศ เอ้ย ยานเฉยๆค่ะ เป็นยานของมันเอง โห ต้องระวังนะคะ ที่นี่อันตรายจริงๆสำหรับเด็ก เฮ้ย ไปดีกว่า มีวีมีอีอีน่ารักมากๆเลยค่ะ ครัมเป็ตน้อย โห บินได้ด้วย วิววิว